พาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ล่าสุดค่ะเตรียมย้ายไปยังสนามฝึกซ้อมแห่งใหม่ ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเลสเตอร์เชียร์โดยทีมชุดใหญ่นะคะจะเข้าฝึกซ้อมครั้งแรกค่ะที่สนามซ้อมแห่งใหม่ที่เรียกว่าซีเกฟในวันคริสต์มาสอีฟ 24 ธันวาคมนี้ค่ะ หลังจากได้สร้างสนามฝึกซ้อมแห่งใหม่ภายใต้การบริหารงานของ King Power สนามฝึกซ้อมแห่งใหม่ของสโมสรที่ซีเกฟนะคะได้เริ่มก่อสร้างขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี 2019 ซึ่งเป็นสนามฝึกซ้อมระดับ World Class บนพื้นที่กว่า 180 เอเคอร์ หรือ 455 ไร่ เป็นการลงทุนครั้งสำคัญของสโมสรของ King Power และครอบครัวศรีวัฒนประภา ตั้งแต่เข้าซื้อกิจการสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้เมื่อปี 2010 ค่ะ ส่วนภายในสนามฝึกซ้อมแห่งนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็มีตั้งแต่สนามฝึกซ้อม 21 สนามด้วยกัน แบ่งเป็นสนามฟุตบอลขนาดมาตรฐาน 14 สนามค่ะ มีสนามสามารถรองรับผู้เข้าชมได้ถึง 499 ที่นั่ง มีอาคารวิชัยศรีวัฒนประภา ซึ่งเป็นอาคารหลักนะคะที่ใช้ในการฝึกซ้อม ทีมแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ของนักเตะทั้งชุดใหญ่และอะคาเดมี่ค่ะ มีระบบวิทยาศาสตร์การกีฬาและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย มีศูนย์ฟิตเนสและระบบวารีบำบัดนะคะเพื่อฟื้นฟูร่างกาย มี King Power Center ค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของที่พักและสนามกีฬาในร่ม รวมถึงศูนย์อำนวยความสะดวกสื่อมวลชนด้วย นอกจากนี้ก็จะมี Sport Turf Academy สำหรับการเรียนรู้และดูแลสนามหญ้าด้านการกีฬาต่างๆ เพื่อการศึกษาและพัฒนาบุคลากรชั้นนำ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสนามกอล์ฟส่วนตัวแบบ 9 หลุมด้วยค่ะ สำหรับสนามฝึกซ้อมของสโมสรแห่งใหม่ซีเกรฟนี้นะคะ จะกลายเป็นบ้านหลังใหม่ของนักเตะทีมชายทั้งหมดรวมถึงอะคาเดมี่ด้วย ส่วนสนามซ้อมเดิมที่ Beaver Drive ซึ่งเป็นสนามฝึกซ้อมของเลสเตอร์ซิตี้มาเกือบ 60 ปี จะกลายเป็นบ้านของทีมฟุตบอลหญิงเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ ซึ่งเข้ามาอยู่กับสโมสรเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และกลายมาเป็นทีมฟุตบอลหญิงอาชีพเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ปัจจุบันทีมฟุตบอลหญิงเลสเตอร์ซิตี้นะคะขึ้นเป็นผู้นำในการแข่งขัน FA Women Championship ที่กำลังจะย้ายไปยังสนาม Beaver Drive ก่อนสิ้นปีนี้ โดยคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ก็บอกนะคะว่าสนามซ้อมแห่งใหม่นี้ค่ะถือเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาของสโมสร สนามฝึกซ้อมแห่งใหม่ถือเป็นความฝันในรอบหลายปี และเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้สร้างความฝันให้เป็นความจริงในวันนี้ซีเกรฟจะเป็นส่วนสำคัญของการดำเนินงานของสโมสรสำหรับคนรุ่นต่อๆไป โดยทีมชุดใหญ่นะคะจะฝึกซ้อมที่สนาม Beaver Drive ในวันพุธที่ 23 ธันวาคมเป็นวันสุดท้าย ก่อนจะย้ายไปยังสนามซ้อมแห่งใหม่ในวันคริสต์มาสอีฟก่อนหน้าที่เลสเตอร์ซิตี้ค่ะจะมีเกมเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนาม King Power Stadium ในวัน Boxing Day ค่ะ
ดูจบแล้วหากชื่นชอบคลิปวิดีโอของเรา อยากให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมกันสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิก YouTube matichon TV กันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าการเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ